ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะส
เอฟ ซี ทั้งสามช่องเลยนะครับ
สวัสดีช่องมาวิน Channel แล้วก็บ่าวเพชร Channel ป้าไปคนมีเซนส์นะคะ
ครับนะครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องมาวิน Channel ป้าต๋อยคอมมิเซนแล้วก็บ่าวแพ็ค Channel นะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่เฮียนเนาะครับท่านผู้ชมอยู่บ้านของมาวินเองนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอก เพราะว่ามื้อคืนนี้ครับมื้อคืนนี้ยายต๋อยเล่าเราฝัน เราฝันเป็นตูเป็นตานะครับมาเว้าตื่นขึ้นมามาเว้าให้ผมฟังแต่มื้อเช้า
แม่นค่ะ
บัดนี้ช่วงยามมื้อเว้นก็บ่ว่าง เพราะว่ามันมีภารกิจหลายอย่างหลายแนวว่าสิเล่าความฝันแล้วก็ถ่ายคลิปช่วงยามเว้น อากาศก็ร้อนยังคักครับท่านผู้ชม
แม่น
อากาศร้อนแฮง
อากาศร้อนกล้องดรอป
จน แม่นกล้องก็ดรอปอันนี้
ถ่าย
มันก็บ่เป็นตาถ่ายคลิปนำคือ แม้แต่ในพื้นปูนนี่เนาะครับหมาผมสองตัวอยู่นี่นอนบ่ได้เลย ต้องไปหาหมุนขี้ดิน ต้องไปหาขุดดินทรายนอน
เอา เอาน้ำเอาน้ำหด
เออต้องเอาน้ำหดใต้ใต้อ่าใต้ต้นมะขามใต้เตียง
น้ำหดให้มันเปียก
แล้วมันเป็นดินเนาะครับ
แม่น
หมาก็สิขดเป็นหลุมพอขดเป็นหลุมมันก็นอนเลยครับเพราะว่ามันเย็นดีมันสูงมันเย็น
มันเย็น ดินมันเย็นค่ะมันถูกน้ำ
เออ อากาศร้อนแห้งฝนก็บ่ตกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ยายต๋อยเพิ่นสิมาเล่าความฝันเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่นะครับ
แม่นค่ะฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นตื่นขึ้นมานี่โอ้ยตาตีตาล้านเว้าสู่ผมฟังแต่เช้าๆ
บ่เทิงตั้งแต่ยายเสียก็บ่ทันได้ฝันเห็นเลาจักเที่ยนะ
ผม เออเอาเอา
ตั้งแต่ยายเสีย
ยายต๋อยฝันว่าจังไดก่อ
อ๋อ ในฝันน่ะเนาะ ในฝันนั่น
มัน ผมก็ฮู้อยู่ครับแต่ว่าสิถามเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังแต่มื้อเช้าล่ะว่าฝันฝันเห็นรถคู่แพ็ค
แม่นค่ะ
ขี่มาแต่ข้างนอกพุ่นล่ะ
ฝัน ฝันน่ะที่นี่อั่นไอ้ในฝันน่ะเนาะค่ะ ฝันว่าเห็นยายกำลังสิอั่นไอ้เตรียมของที่นั่งนั่งอยู่หน้าบ้าน ปกติยายนั่นเพิ่นก็ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เตรียมของใส่บาตรอยู่แล้วยามมื้อเช้า
ครับใส่ใส่ใส่ทุกเช้านะครับ
พระสิบิณ แม่นค่ะพระสิบิณมามาบิณฑบาตมากายบาตรนั่นอยู่สองวัด วัด
มีมีมีวัดไตบันตะเนียนกับ
อืม มีวัดใกล้
วัดทุ่งละอองธรรม
แม่นค่ะมีสองวัด
นะครับที่ผ่านหน้าบ้านผมนะครับ
เลาก็สินั่งท่าใส่บาตร
นะครับ
ในฝันน่ะคือจั่งเลาบ่ทันได้เสีย คือจั่งเลายังเป็นคนอยู่นั่นล่ะ
ยายก็คือยายตุ๋ยนะครับแม่เฒ่าผมเองนะครับ
แม่นยายตุ๋ยที่เสีย
เป็นแม่ของของป้าต๋อยนะครับ
แม่นค่ะ เสียหว่างเดือนตุลา
ที่เราเสียชีวิตบองเดือนตุลาครับ
นะวันที่สี่ตุลา
อืมที่นี่เป็นยังไง
บัดทีนี้ฝันว่าเลานั่งใส่บาตรแต่ว่าพระนั่นบ่ทันมาดอก
อืม
พระบ่ทันได้มากายบาตรเนาะบัดทีนี้ได้ยินแต่เสียงอั่นแพ็กน่ะบ่าวแพ็กนั่นบีบแตรปี๊ดปี๊ดบีบแตรสิเข้าเรือน
อืม
เอาอั่นคือจั่งเพิ่นขี่รถมาแต่ข้างนอกหั้นล่ะแต่ว่ามาแต่ไสบีบแตรสิเข้าในบ้าน
อืม
ยายเพิ่นว่า เข้าบ่ทันได้ก็ อั่น เดี๋ยวใส่บาตรก่อนให้พระกายบาตรมาซะก่อนจั่งเอารถเข้าเรือน แต่ว่ายายนั่นเอิ้นแพ็กลงมา
อืม
เพราะว่า อั่น ยายนั่นเพิ่นนั่งใส่บาตรอยู่นั่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเต่า
โอ
เต่าตัวบักใหญ่เข้าไต่เข้าเรือน
้ เออ เห็นเต่าตัวใหญ่
แม่น แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เออ
ไต่ไต่เขาเฮียน อืม
ว่าสิ อั่น อันนี้ แต่ว่ามันย่างช้าเต่านั่น
อืม อืม
เต่าตัวบักใหญ่มันย่างช้า
อืม
เพิ่นว่าถ้าหลานเพิ่นมาเพิ่นสิให้หลานน่ะเอาไปปล่อย ในความอันนี้เพิ่นน่ะ
อืม
ทีนี้มันก็มาอยู่นี่ล่ะ อยู่กลาง อั่น เดิ่นนี่ใต้ร่มบักขามนี่ เต่าใหญ่น่ะ
อืม ครับ
มันผั้นบ่ทันได้ย่างไปไส พอดีแพ็กมา บัดทีนี้เพิ่นเลยเอิ้นแพ็ก อั่น ลงรถมา
อืม
มาว่าถ้าเอาเต่าไปปล่อยแหน่ เลาว่าจั่งซี้
อืม
บัดทีนี้เต่านั่นเป็นจั่งใดเต่าเข้าบ้านน่ะ
เต่าเข้าบ้านมันต้องเบิ่งบ้านเลขที่เด้
บ้านเลขที่ก็สิบเจ็ดแหล้วน่ะ สิบเจ็ดหมู่เก้า
อ้าว สิบเจ็ดหมู่เก้าอ้าวสิบเจ็ดหมู่เก้านี่ท่านผู้ชมนี่เบิ่งคลิปอ่าก่อนหน้านั้นบ่ครับคลิปงวดบ่หันที่ผมผมกับป้าต๋อยกับอ่าบ่าวแพ็กเอาปลาไปปล่อยอยู่หนองครับหนองไห้ผมก็ส่องให้
แม่น อ๋อ บ่าวแพ็ก เอาปลาไปปล่อย ส่งบ้านเลขที่อยู่แม่นบ่
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เด้บ้านเลขที่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่เก้า
อืม
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเก้ากับหกตัวเดียวกัน
มื้อนั้นจักว่าจั่งใดเนาะเอาปลาไปปล่อยน่ะเนาะ
เลขท้ายลอตเตอรี่ออกสิบเจ็ด
อืม
เห็นบ่สิบเจ็ด
แม่นแม่น
มันนี่เก้ากับหกตัวเดียวกัน
หนึ่งเจ็ด
เป็นเป็นหกก็ได้มันแบบมันมันก็อ่าเป็นสิบหกสิบเจ็ด
อืม แม่น
อืมหรือ สิบเก้า หรือเจ็ดเก้าประมาณนั้นเนาะครับ แล้วก็เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน หนึ่งเจ็ด เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้ หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้ ว่าคันคันคันมันตีคักๆนี่ผมว่าได้ทั้งสามตัวนะครับเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเป็นหนึ่งหนึ่งหกก็ได้เจ็ดเจ็ดหกก็ได้เจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้
อืม แต่ว่ามาวินได้ถ่ายบ้านเลขที่อยู่แม่นบ่
ได้ทายได้ทายเอฟ
อืมแต่ว่าป้าต๋อยบ่ได้ถ่ายบ้านเลขที่แต่ว่าได้ถ่ายแต่อั่น
ซีเบิ่ง ได้ลงได้ขึ้นตัวเลขให้เบิ่งนำ นะครับ
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถพ่วงรถซาเล้งน่ะเนาะค่ะ ที่ได้นำปลาไปปล่อย
อืม นะครับ เลขกับเขานะครับผมก็ได้ลอตเตอรี่นำอยู่ครับ ในลอตเตอรี่นำอยู่ นะครับบ้าน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
บ้านเลขที่เพราะว่า บ้านเลขที่สิบเจ็ดมื้อนั้น มื้อนั้นบ่เพราะว่าบ่บ่ฮู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหยังเด้ไอ้เพิ่นมาขายปลา
อืม เขามาขายปลา
บัดนี้ปลาก็จังได๋คือโตจ่อยคักเลียโตนเนาะ
บ่รู้ว่าเพิ่นไปเอามาแต่ไสเนาะเพิ่น
เออ ที่แรกผมว่าสิซื้ออันไว้ให้ป้าต้อยวันเฮ็ดไว้ถ้าป่น
ซื้อมาเฮ็ดกิน อืม ปลา ปลาเข็ง
<laughs> บัดนี้ มาเห็นปลามาเห็นตัวปลาแล้วโอ้ยทั้งเหลือตัวบัดนี้มีมีปลาดุกดอนนำครับมื้อนั้น
ปลาดุกเผือก
อืมปลาดุกดอนบ้านอ่าทางบ้านอีสานเพิ่นเอิ้นเนาะ ปลาดุกดอนแต่ว่าหันภาษาไทยเพิ่นปลาดุกเผือก
เออ ปลาดุกเผือก
นะครับก็เลยเอาไปปล่อยเพิ่นมื้อนั้นแหละครับ ที่นี่ เบรก กลับมาออกนำบ้านเลขที่ตัว
เออ
อืมเอาป้าต้อยต่อเลยความฝันเจ้า
เพิ่นไปซื้อลอต อืม บัดทีนี้เนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าแปลกเนาะค่ะ บ่เคยฝันเห็นยายจักเที่ย
อืม
ตั้งแต่เอาวัน ยายเสียวันที่สี่ตุลาเนาะ
ตุลาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก
ปีพ.ศ.
สองพันหกสิบหก
สิบหก ครับ
อืม
ไปปลายปี
แต่ว่าอายุเลานั่นตอนที่เลาเสียนั้นเลาได้หกสิบแปดปี
หกสิบแปดปี
ค่ะยายเสียอายุหกสิบแปดปี
นะครับตอน อืม ครับ
บัดทีนี้จู่จู่ก็มาฝัน
อืม
นี่ล่ะฝันคือจั่งเว้านี่ล่ะฝันว่ายายนั่นนั่งท่าใส่บาตร
อืม
นั่งท่าใส่บาตรอยู่ไอ้หน้าบ้าน
อืม
บัดทีนี้เพิ่นก็ว่าเต่าเข้าบ้าน เต่าเข้าเรือน เต่าตัวบักใหญ่หนึ่งย่างเข้าเรือน
อืม ครับ
บัดทีกะเทิงเกี่ยวกับรถแพ็ก รถกับรถบ่าวแพ็ก
บ่าวแพ็กเพิ่นเพิ่นก็ขับรถของเพิ่นมาไอ้ทะเบียนรถเพิ่นนี่
เออ บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไส
ทะเบียนรถเพิ่นมันอ่าหกหกเก้าศูนย์แม่นบ่
หกหกเก้าศูนย์
หกหกเก้าศูนย์นะครับ มันมีมีสี่นำหน้าแล้วก็มันเป็นพยัญชนะภาษาไทยแหละสี่แล้วก็หกหก
แม่น เก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะครับ
แต่ว่าเก้าศูนย์นั่นออกดู๋เดะ
ออกดูออกดูเก้าศูนย์อืม
อืมออกดู๋ อืม
อืม
บ่แน่เดะ สี่หกหกสี่เนาะ งวดนี้เนาะ ตีไปได้หลายอย่างหลายแนว
อืม
แต่ว่าฝันแบบนี้ล่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี สิตีว่าจั่งใด ฝันเห็นยาย ยายที่เสียชีวิตไปแล้ว นั่งรอท่าใส่บาตรพระ แต่ว่าพระบ่ทันได้มาใส่บาตร พระบ่ทันได้มาบิณฑบาตเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็ว่าเต่าเข้าเรือน ก็เต่าก็ตัวบักใหญ่หนึ่งเหลียวเบิ่งน่ะ เต่าใหญ่
อืม เต่าตัวใหญ่นะครับที่ที่ในความฝันป้าต๋อยตัวใหญ่เลย
เออ แม่นเต่าตัวบักใหญ่เลยในความฝันน่ะ
ไม่รู้ เอฟ ซี ถ้าฝันอย่างนี้ไม่รู้มันดีหรือไม่ดียังไงก็ก็เม้นเข้าเข้ามาให้
แม่นค่ะ
ให้ให้ความรู้หน่อยนะครับ เพราะว่าฝันว่าเต่าเข้าบ้านนี้มันไม่รู้เป็นมันมันจะเป็นลางดีหรือลางร้ายหรือยังไง
อืม
ผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าน้ำเต่านี่เพิ่นมีน้ำเกล็ดหรือน้ำเก่า
อืม เต่าบ่ ส่วนมากตอนนั้นเนาะ ไอ้ขี่รถ ไอ้หน้าฝนนั่นล่ะ เพิ่นขี่รถมาเพิ่น อั่น เพิ่นเห็นเต่าข้ามถนนเพิ่นก็จับเต่ามาปล่อย
อืม
เพิ่นว่าเต่านั่นต้อง อั่น คันเห็นเต่าเห็นนี่สิได้โชคได้ลาภ
อืม
เพิ่นไปซื้อไอ้ลอตเตอรี่
เออ
มันก็ออกสามตัวเพิ่นซื้อสี่หก สี่หกสี่
มันออกเต่าสามตัวบ่
บ่ มันออกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวสี่หกสี่
ติ อ๋อนึกว่ามันออกเต่าสามตัวโอ้
เออเลยจำเพิ่นว่าคัน
อ๋อได้เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวครับท่านผู้ชม
คันเห็นเต่านี่เพิ่นว่า เลขมันต้องมีสี่มีหก
อันจับเต่าเห็นเต่าน่ะ
เออ แม่น คันเห็นเต่านั่น
อ๋อนะครับ
มันเป็นสี่เป็นหก แต่ว่าท่านผู้ชม
อืมเอานี่ก็เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นค่ะ อืม
ในส่วนที่ เอฟ ซี มั่นใจหรือว่ามีเอ่อมีความรู้ข้อสังเกตในเรื่องเล่าเกี่ยวกับเต่าฝันเห็นเต่าเข้าบ้านนี่
แม่น แต่ว่ามั่นใจเนาะคัน
มันเป็นจังได <laughs> ก็ก็ยังเว้าสู่กันฟัง
มั่นใจคันบ่ทะเบียนรถ คันบ่ทะเบียนรถบ่าวแพ็กก็อายุยายหรือบ้านเลขที่นี่ล่ะ เอ้า สามอย่างนี่ล่ะ
อืม แต่ว่า มามั่นใจอันหนึ่งคืองวดบ่หันมันออกบ้านเลขที่
แต่ว่าคันคันมันออกบ้านเลขที่มันมักออกไอ้ซ้อนเด้
ออกออกซ้อนออก
แม่นออกต่อต่อแหม
ออกซ้อนก็คือหมายออกต่องวด
แม่นออกต่องวด
บ้านเลขที่เพราะว่างวดที่แล้วมันออกสิบเจ็ดใช่ไหมครับทีนี้ก็เหลือเจ็ดเก้า
อืม
อย่าลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งก็พี่น้องกันเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันการล่องไปไปพลิกไปพลิกมาเบิ่งนะครับ
เอ้า จำมาวินจำได้บ่ที่มาวินขายรถคันนั้นนิสสันคันเก่าเก้าเจ็ดสองแปดไปแม่นบ่
อืม
บัดทีนี้ผู้เพิ่นซื้อไปเพิ่นฝันเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้ล่ะ บ้านเลขที่สิบเจ็ดทับเก้า
อืม อืม
หนึ่งเจ็ดเพิ่นบ่ซื้อท่านผู้ชม
ไปซื้อเก็ตกับ
เพิ่นไปซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดอะน่ะ
เออเพิ่นมีนั่นแหละครับดวง
เก้าเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดอ้อ
เพิ่นมีดวงมีโชค
บ้านเลขที่บ่ซื้อแต่ว่าไปซื้ออั่น
ก็ยังถือ
เจ็ดกับเก้าแหมก็ถูกล่ะเนาะ
อืม
ได้ทั้งได้ลอตเตอรี่โอ๊ย
อืม นะครับก็
เลขออกแล้วเพิ่นจั่งมาบอกให้ฟังว่าซื้อลอตเตอรี่
ก็เป็นนี่นะครับก็เป็นความฝันของป้าต๋อยคือเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาแก้ความฝันให้เอฟ
แม่นค่ะ
ซี ได้ยินได้ฟังนำกันนะครับเพื่อ
เป็นแนวทาง
เอ่อ เป็นแนวทางมีโชคมีดวงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่างวดบ่หันมันก็เข้านะครับไปปล่อยปลาบ้านเลขที่สิบเจ็ดก็ออกงวดนี้มันยังเหลือเหลือเจ็ดเหลือเก้า
แม่น อืม
นะครับมันเอ่อหรือว่าเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้จังซี่นะ
แต่ว่าฝันก็
ต้องลองเบิ่ง
ให้ก็แต่ว่าแม่นบ่ลางเที่ยก็ส่ำจับวางอะเนาะ ฝันในความฝันแหม
คือความฝันเนาะมันมันก็
อืมฝัน
เอาแน่นอนบ่ได้
แม่นค่ะ
บางครั้งก็แม่นบางครั้งก็บ่แม่นก็
ก็แล้วแต่สิ
ก็แล้ว
อั่นพิจารณาเบิ่งเนาะ
แล้วแต่ เขาเรียกว่าคันฝันช่วงตีสี่ตีห้าก่อนสิแจ้ง
เออ ก็ฝันช่วงตี อั่น สามตีสี่แหม
เออคันฝันประมาณนี้มันมีโอกาส
อืม
นะครับมีโอกาสได้ลุ้น
ฝันช่วงนี้
อืม
แต่ว่าแปลกแต่ว่าที่บ่เคยฝันเห็นยายล่ะตั้งแต่ยายเสียไป
อืม
จู่จู่ก็มาฝันน่ะ ฝันเกี่ยวกับบ้าน บ้านเลขที่นี้
ครับ
ฝันว่าเต่าเข้าเรือน ฝันเห็นยาย ยายที่เพิ่นเสียแล้วนั่นนั่งท่า ท่าใส่บาตร บัดทีนี้ฝัน อั่น รถครูแพ็คสิเข้าบ้านน่ะบีบแตรบักแรงเดะ
อืม
บีบแตรบัดนี้ยายเลยเอิ้นลงมาเอาเต่าถ้าไปปล่อยก่อนน่ะ
คือบ่เอาเต่าไปสั่งเบิ่งแหน่เมื่อคืน
ในฝันเออ
ในความฝันนั่นแหล้วนั่นแหละคือบ่ไปสั่งเบิ่งแหน่
โอ๊ย ในฝันเนาะไผสิได้อันนี้ ได้ยินแต่ อั่น ได้เห็นแต่อั่นเต่าตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่กลางใต้ร่มบักขามนี่
อืม
บัดทีนี้ยายก็เอิ้นบ่าวแพ็ค
ที่หลัง ฝันที่หลังแหละบัดนี้ต้องเอาไปสั่งนำว่าได้จักกิโล
ในฝันบ่เห็นสั่งเดะ
บ่เห็นก็ย่างหาเอาตัวเนาะ <laughs> นะครับเนาะท่านท่านผู้ชมเนาะเอาไปสั่งเบิ่งตัวสิได้ฮู้ฮู้ว่าเต่า
มาวินก็เว้าไปเนาะในฝันเนาะ
มันสิได้ฮู้ว่าจักกิโล
เออแต่ว่าเต่านั่นตัวใหญ่ล่ะ
ตัว
เต่าตัวใหญ่
อืม อืม
นั่นล่ะท่านผู้ชมความฝันเนาะก็เลยมาแก้ให้ แต่ว่าก็บ่อยากมาแก้ปานใดมาวินเพิ่นว่าแก้แก้ลงไปห่าเที่ยอันนี้เพื่อเป็นแนวทางแต่ว่างวดที่แล้วนั่นมันเข้าบ้านเลขที่เนาะเอาปลาไปปล่อยมาวินเพิ่นก็ทายบ้านเลขที่จั่งใดจั่งเข้าอีหลีแหม
อืมเดี๋ยวสิพาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบ้านเลขที่อีกทีหนึงแล้วก็เบิ่งทะเบียนรถอ่าบ่าวแพ็คเนาะครับ
บัดทีนี้ก็มาฝัน อืม แม่น
อ่าว่าเป็นเลขตัวไหนแน่
อืม
อ่าแล้วก็ไปเบิ่งบ้านเลขที่
บ่แน่เดะ
ไป เอ่อมีมีอันใดอีกบ่
ออกแล้วออกอีกบ้านเลขที่
มาต่อยมีอันใดอีกบ่อืม
บ่ก็มีความฝันส่ำนี้ล่ะค่ะในความ
ฝันสำเนียงบ่แต่ว่าในความฝันนั่นบ่บ่ทันได้เต่าไปปล่อยแม่นบ่ยังอยู่นี่
บ่ทันได้เอาไปปล่อยเออเต่ายังอยู่เรือนอยู่
อ๋อยังอยู่ในเฮียนอยู่ อืม
ในฝันน่ะ
อืม
รู้แต่ว่ายายบอกให้บ่าวแพ็คนั่นว่าถ้าเอาไปปล่อย
อืม เอานะครับก็จะได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้แน่ผู้ลางคนก็จามเนาะครับเพราะว่า <laughs> เฮียนผมก็อยู่ช่วงกลางๆบ้านอยู่เนาะครับ
แม่นค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไป ไปดูป้ายบ้านเลขที่
แล้วก็ทะเบียนรถ
บ้านของผมแล้วก็ทะเบียนรถบ่าวแพทว่ามีเลข ตัวไหนมั่งนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
เอาไป
ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูป้ายทะเบียนรถบ่าวแพ็คนะครับก็คือ สี่ขอไข่ชอชิงหกหกเก้าศูนย์นะครับนี่คือป้ายทะเบียนรถบ่าวแพ็คนะครับ
จ้าถุงเงิน
ที่ป้าต้อยเพิ่นฝันเห็น เมื่อคืนเนาะครับ
ก็เป็นหมาอยู่
ฝันเห็นบ่าวแพ็คขับรถสิเข้าในบ้านแล้วก็มาพ้อยายตุ้ยนั่งอยู่หน้าบ้านรอ ใส่ รอใส่บาตรน้ำพระนะครับแล้วก็เห็นเต่าเขาเฮี้ยนนำนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเลขที่ก่อนนะครับว่า
นอนสบายถุงเงินลุกขึ้นกันน่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
ถุงเงิน
ไปนะครับ
ถุงเงิน ป๊าดแกงขาเก๊กๆสำบายปานมา
อ๋อ นี่ไอ้ถุงเงิน นี่ครับ
อา เนี่ย
นี่ครับเป็น <laughs> ครูห้องเพื่อนนั่น เสียชีวิตไปนะครับถุงทองอันนี้ถุงเงิน
ถุงเงินลุกขึ้นกันน่ะ อันนี้ชื่อว่าถุงเงินเนาะค่ะเนาะนี่ถุงเงิน
ขึ้นเพิ่นฮ้อน
เอาอันนั้นก็มาอีกแล้วหมูตุ๋น
อันนี้หมูตุ๋น หมูตุ๋น
ตุ๋นตุ๋น
อืม
อันนี้ก็หมูตุ๋นเนาะค่ะเนาะมันมีสองตัวนี่
อืม
ตุ๋นตุ๋นตุ๋น นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
นี่ครับก็พ่อได้หยอกไปเล่นน้ำเนาะครับ
คันเห็นนั่นเฮานี่มีแต่อยากหยอก
นี่ หมาสองตัวนั่นหมูตุ๋นนะครับ อันนี้ถุงเงิน อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ น้องถุงทองเป็น อากาศร้อนนี่ครับเป็นเสียชีวิตนะครับ นี่นี่ปัวเพิ่นรักรักษาเพิ่นท่านเบิดหลายพันนะครับถุงทองเทิงหมูตุ๋น ไปหาหมอยาแต่ละเม็ดเม็ดละห้าร้อยเพิ่นนี่ครับนี่
มาสองตัวเนาะค่ะเนาะหมู่มาวินค่ะ
ตอนนี้ครับพ่อได้เล่นอาบน้ำให้ซุมือครับนี่
หมู่
อาบน้ำให้ซุมือเล่นน้ำน้ำกันครับผม
เล่นน้ำนำกันกับหมู่เนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะหม้องนอนเพิ่นนี่เนาะค่ะใต้เตียง
อืม อ่ะยิ้มมันกันนะถุงเงิน
นี่ใต้เตียงมาวินเอาน้ำหดให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นนอนเนาะค่ะเนาะ
ไปนะครับ เอ่อตรงใต้เตียงนั่นเพิ่นสินอนหันแล้วครับไปหมุนขี้ดินเฮ็ดเป็นหลุมปอกผมเอาน้ำหดใต้เตียง
เพราะว่า มาหมุนนี่ตุ๋นนั่งลงตุ๋น
ไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบ้านเลขที่ตรงจุดนี้ก็คือยายแกจะมานั่งอยู่ตรงนี้ทุกเช้านะครับรอใส่บาตรพระตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แกก็จะมารอใส่บาตรพระ พระวัด ใต้ก็จะมาจากด้านโน้นนะครับ พระวัดทุ่งละอองธรรมก็จะมาจากด้านนี้นะครับ แกก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ นี่ แล้วก็บ้านเลขที่นะครับนี่บ้านคือบ้านเลขที่ผมนะครับที่ อืม
ก็เป็นชื่อของ มาวิน Channel นะ
ครับ สิบเจ็ดหมู่เก้านะครับงวดที่แล้วเข้านะครับออกเต็มๆนะครับสิบเจ็ด
ก็พอดีไปทำบุญปล่อยปลานะครับ
อืม อืมนะครับ
ก็ออกพอดีเลย
งวด
เก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
แมนเกียรติกับหนึ่งกับพี่น้องกันอันตีตีดีๆนี่เข้าทั้งสามตัวเลยบ่ครับ เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งหกก็ได้
โอ้ได้เบิร์ดเลยตัวนี้
เออ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่คือบ้านเลขที่ที่ป้าต้อยเราฝันเมื่อคืนนะครับฝันเห็นเต่าเขาเฮี้ยนฝันเห็นยายตุ๋ยฝันเห็นรถเป้าแพ็กนะครับ ก็คือที่เราให้ฟังนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ
ตามนั้นนะครับ อันนี้ประปะประมาณนี้นะครับ
บ่เคยฝันเห็นยายจักเที่ยค่ะยายเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
ดี
ปกติยามมื้อเช้ายายเพิ่นสิมักมานั่งใส่บาตรอยู่นี่ พระมาใส่บาตรสองวัดเพิ่นก็เข้าไปสาธุเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะ
นะครับที่ ตรงนี้ก็เป็น ต้นต้นมะขามนะครับนี่ เป็นลมเงาที่ผมปลูกไว้หน้าบ้าน เป็นโฮมอย่างดีนะครับ ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิลา เอฟ ซี ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพแข็งแรงโชคดี ร่ำรวยปังๆกันสุขุสุขคนเด้อครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน ก็เลี่ยงลมมรสุมฟังข่าวข้าวก็มีนะครับช่วงนี้ก็ให้ระวัง นะครับให้ระวังกันนะครับเป็นห่วงสุขภาพทุกคนเด้อครับ นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนบ่าวแพ็ก Channel แล้วก็ทีมงานนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหลกคนเดิมนะครับ
บ่อยๆ
สุดท้ายนี้ก็นะครับค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับหาโมตุนโมตุน เอ้าตุนคือมาเฟียดิใส่บ้าง
เอฟ ซี ไปค่ะ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ